อยากจะเข้าใจอะไรมากขึ้นคือ
เอาพูดใกล้พูดใกล้ไมค์พูดใกล้
คือ
พูดใกล้ๆไมค์ค่ะ
เอ่อ มีวันหนึ่งที่เล่นนั่งเล่นเล่นโยคะเนาะมีการ เรียนหายใจแบบโยคะอะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> แต่พอทำไปเนี่ยเวลาเราเริ่มแบบเหมือนกับไปโฟกัสตรงลมหายใจกับอะไรเนี่ยแล้วก็
ทำโยคะเหรอ เรียนโยคะป่ะทำโยคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่คือมีความรู้สึกว่าชอบเหมือนกับเราได้สัมผัสกับตัวเราเองเป็นอยู่กับตัวเราเองมากขึ้น
เออแล้วยังไง พูดใกล้ๆไมค์
อย่างเงี้ยแล้วก็มันมีความสุข
อ่า
มีความสุข
อ่าเดี๋ยวตอบให้เดี๋ยวตอบให้อ่าเอาไง
ค่ะ แล้วพอหายใจ พออยู่กับตัวเองเยอะๆเนี่ยเราบล็อกอะไรทุกอย่างแล้วก็เริ่มน้ำตาไหล
อ่าอ่าอ่า
ค่ะประมาณนั้นแต่ว่ามีความสุขมากรู้สึกว่าเวลาเรากลั้นปิดกั้นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เราตอนอยู่กับตัวเองนี่เรามีความสุขมาก
อืมเออ
<laughs> เนี่ยนะ
ก็ไม่เป็นไร รู้ลมหายใจแล้วน้ำตาไหลเนาะมีความสุข
ค่ะ
มีความสงบมีความอิ่มเอิบใจสุขใจเนาะ
ค่ะ
เออแล้วก็ก็รู้แค่รู้สักแต่ว่ารู้อย่างนี้แหละรู้รู้รู้อย่างนี้แหละแล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆมันมีความสุขใจอิ่มเอิบใจวิธีไงก็รู้อย่างเงี้ยเนี่ยก็รู้ไปเรื่อยๆก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องไป เอะอะ ดิ้นรนสงสัยอะไรหรอก มันเป็นยังไงก็รู้ตรงไปตรงมาอย่างที่เป็น
ค่ะ
ทุกปัจจุบันขณะคือ รู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็มันก็เกิด อาการมัน กายเบาใจเบาขนลุกสู้ซ่าซาบซ่าร้องไห้อยากร้องไห้น้ำตาไหลเนาะใช่ไหม แล้วก็รู้ไปงั้นแหละ รู้อย่างที่รู้นั่นแหละรู้อะไรก็รู้อย่างนั้นแหละตรงไปตรงมาไม่ต้องไปคิดดัดแปลงแก้ไขอะไร
ค่ะ
นะอย่างนั้นแหละ
รับรู้
แล้วก็ทำให้บ่อยๆเพราะว่าถ้าชอบอย่างเงี้ยเราก็ทำบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ทำบ่อยๆเพราะเราชอบอยู่แล้วเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายๆทำบ่อยเพราะเราชอบ
ค่ะ
รู้ลมหายใจเขาออกแล้วก็มันรู้สึกเหมือนกายเบาใจเบาขนลุกซู่ซ่าซาบซ่าน้ำตาไหล แล้วก็ ใจมันก็อิ่มเอิบเป็นสุขเนาะ
ใช่
เออแล้วก็เป็นสุขแล้วก็สงบ อืม นี่เราก็ทำให้เกิดบ่อยๆอย่าไปกวนเขานะ ไอ้ ขนาดขณะที่มันเบาสบายก็อย่าไปกวนเหมือนเด็กนอนหลับ ขณะที่ใจมันอิ่มเอิบเป็นสุขก็อย่าไปกวนเหมือนเด็กนอนหลับ
อืม
เดี๋ยวตื่นมาแล้วจะงอแง
อืม
จิตเหมือนเหมือนเด็กเหมือนเด็กนอนหลับเหมือนเหมือนเหมือนเด็กที่หลับกำลังสบายอยู่ใจเบากายเบาเป็นสุข
ค่ะ
ก็อย่าไปกวน พอถึงสงบ สงบสว่างว่างก็อย่าไปกวน
ค่ะ
มันรู้อยู่งั้นแหละเหมือนเด็กเหมือนจิตใจเหมือนเหมือนเด็กกำลังนอนหลับอะกวนถ้านอนไม่เต็มตาเต็มตื่นนะเด็กมันตื่นมาแล้วงอแงอ้อน
อืม
เราก็ รู้อย่างนั้นแหละรู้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 ตามความเป็นจริงดูดูเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละอย่าไปกวนเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วไงอีก
ค่ะ
ที่หลวงตาพูดเนี่ยมันเป็นหมดเนาะเราเนาะ
ค่ะใช่ใช่เข้าใจค่ะ
ในจิตใจเนี่ย เออเห็นไหม ถึงบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอะไรหรอก มันไม่ได้เกี่ยวกับชาติศาสนาอะไรมันเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องที่มันเป็นจริงๆทำจริงก็เป็นจริงๆอ่ะ
ค่ะ
อย่างเนี้ยอย่าง ตระกูลเป็นเป็นคริสต์มาเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นคริสต์แล้วเราก็รู้แต่เรื่องคริสต์
ค่ะ
เรื่องคริสต์ ตอนนี้ก็ยังว่าทำไม่รู้ลมหายใจเขาออก มารู้ลมหายใจเขาออก รู้ลมหายใจออกแล้วก็เกิด รู้ลมหายใจออก ก็เกิดปิติ ก็รู้กายเบาใจเบาน้ำตาไหลเกิดปิติ มันก็ทุกชาติศาสนาทุกอะไรก็ทำได้หมดเลยมันเป็นเป็นของถ้าทำจริงก็เป็นจริงอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นของของใคร แล้วก็พอมันกายเบาใจเบาปิติน้ำตาไหลใจมันก็เริ่มอิ่มเอิบเป็นสุข
อืม
ใจเอิบเป็นสุขแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆความสุขจางไปเหลือแต่ความสงบ
ค่ะ
เดิมมันจะ กายเบาใจเบาก่อนขนลุกซาบซ่าน้ำตาไหล เออคลอ
ค่ะ
แล้วก็มันจะค่อยๆ เลื่อนไหลไปเป็นสุขอารมณ์มันจะมีความสุขใจ เสร็จแล้วมีความสุขเสร็จก็จะมีความสงบ
ค่ะ
แล้วก็รู้อยู่งั้นแหละ
ค่ะ
เป็นยังไงก็รู้ตรงไปตรงมาไม่ต้อง ไม่ต้องไปคิดดัดแปลงแก้ไขแทรกแซงอะไรก็รู้อย่างที่รู้นั่นแหละตรงไปตรงมาอย่าไปกวน
ค่ะ
จิตก็เป็นยังไงทุกปัจจุบันขณะเนี่ยอย่าไปกวนอย่าไปรบกวนเขาได้แต่รู้ได้แต่รู้ได้แต่รู้ได้แต่สักแต่ว่ารู้เฉยๆ
อืม ค่ะ
เข้าใจเนาะตรงนี้เนาะอ่าแล้วทีนี้
จะจะฝึกตรงนี้ไปก่อน
สงสัยอะไรต่อ
<laughs>
เอาเต็มที่เต็มที่พูดได้เต็มที่เอออยากร้องให้ก็ร้องกันนี่นี่
ไม่ได้
อ๋อ
โอ้
พูดได้เต็มที่เลย เออแล้วอยากถามอะไรหลวงตาตอบไหมนะพอเป็นอย่างนี้แล้วจะยังไงต่ออะไรยังไง อยากถามอะไรหลวงตาตอบไหม เราทำอย่างนี้มานานยังรู้ลมหายใจเขาออกมานานยังที่มันเกิดปิติ น้ำหูน้ำตาไหลเนี่ย
เอ่
มันเป็นทำอย่างนี้มานานยัง
อประมาณปีกว่าได้ค่ะ
สามปีกว่าแล้วเนาะ
ค่ะ
อยู่ๆทำยังทำไมถึง
กว่า
เรา พ่อแม่เป็นคริสต์สามีก็เป็นคริสต์แล้วตัวเรานับถือศาสนาคริสต์ได้ไหม
คือ เกิดมาก็ถูกปลูกฝัง
ถูกปลูกฝังคริสต์เนาะเออแล้วยังไงต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่แต่เวลาเราเริ่มโตเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
ผู้ใกล้ใหม่หรอผู้ใกล้ใหม่
ศาสนา ศาสนาเนี่ยมีไว้ เอ่อเหมือนกับทุกศาสนาก็เหมือนกันสอนให้เราเป็นคนดีแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปยึดติด
เออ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 
กับ ศาสนาใดศาสนาหนึ่งแต่ว่าเราสามารถที่เปิดกว้างแล้วก็เรียนรู้แต่ศาสนาแล้วก็ยอมรับ
อืมอืมอืม อืมอืม
ข้อดีหรืออะไรที่คิดว่าเฮ้ยเกี่ยวโยงกับเราหรือเป็นข้อดีสำหรับเราที่เราจะพัฒนาหรือคิดทำให้เรา ดีขึ้นกับตัวเองอ่ะเราก็รับ รับมันมาปฏิบัติอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเรื่องของศาสนาไม่ได้
อืมอืม
ไม่จำเป็นที่จะต้อง มีแยกแยะหรือว่า
อืม
มีเส้นขีดกลางกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ได้ได้เออ
ประมาณนั้น
แล้วทำไมมาถึงสนใจ สนใจรู้ลมหายใจเขาออก
<laughs> อ่า
เป็นมาอย่างไงถึงมารู้ สนใจที่จะรู้ลมหายใจเขาออก
เออคำถามที่ดี
เล่นโยคะหรือว่าเล่นไง
<laughs> เล่นโยคะค่ะคือ
ที่ที่โยคะเขาสอนให้รู้ลมหายใจเขาออก
ด้วยค่ะเพราะเวลาทำท่าอะไรแล้วมันก็จะมีท่านี้หายใจเข้า
อ๋อโยคะมีการให้
หายใจออกมันเป็นจังหวะค่ะ
สอนให้รู้ลมหายใจเขาออก
ใช่ค่ะ
เออเออเออเรียน
คือขณะเดียวกันมันแบบ
แล้วเรียนเรียนเขาป่ะน่ะเรียนโยคะเขาป่ะ ฮะไม่เรียนเหรอ
ไม่เรียน
เออเออเออ
<laughs> ก็ก็คือมีความรู้สึกว่าเวลาได้ ก็คง อย่างเวลาสมมติเวลาเพื่อนรู้จักกันมานานแล้วค่ะก็จะ
เออเออ
ปฏิบัติเอ๊ะ
รู้จักกันนี่ในนามเล่นโยคะด้วยกันมั้งเนี่ย
ไม่ค่ะสมัยเรียนเด็กๆค่ะ
เออเรียนเพราะนี้เขาเล่นโยคะด้วย แล้วไงแล้วแล้วพอไปรู้ลมหายใจก็ออกแล้วทำไมมันรู้ลมหายใจมันเข้าออกไม่กี่ครั้งแล้วแล้วมันทำไม
คือคือ
เกิดปิติน้ำหูน้ำตาไหลเลยล่ะ
คือก็ก็คือตกใจเหมือนกันค่ะ
มันเป็นยังไงเพราะว่าพอพูดกันใหม่ดิพอรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วมันมันมันเป็นยังไงมันถึง
ก็
นานนานไม่รู้ลมหายใจเข้าออกทำมานานหลายวันหลายเดือนเป็นปีไหมมันถึงมันเกิดทำไมมัน
ก็เป็นคลาสอยู่ประมาณ
กายเบาใจเบาสู้ซ่าสู้ซ่าน้ำตาหูน้ำหูน้ำตาไหล
ประมาณ สี่ห้าเดือนเองอะค่ะก็คือไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเป็นแนวออกมาเป็นนั่งสมาธิ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราทำ คืออย่างเนี้ยเอ้ยเราก็เวลาเห็นคนอื่นเฮ้ยนั่งสมาธิก็เฮ้ยเขานั่งกันยังไงสวดแล้วเราเราเหมือนเราเข้าไม่ถึงเราไม่เข้าใจตอนนั้นแต่ว่ากลับกลายเป็นตอนที่เราไปทำอะไรในสิ่งที่เหมือนกันแล้วมันอาจจะคลิกเนาะเป็นเคมีมันเข้ากับเราแล้วเราเราอาจจะเข้าถึงอาหารแล้วพอพอเล่นโยคะหรือ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไป ไป เรียกว่าโฟกัส เอ่อกับสิ่งที่กำลังทำอยู่มันก็เลยเหมือนตัดทุกอย่างมันอยู่กับตัวเอง มันก็อาจจะเป็นลักษณะอีกฟอร์มหนึ่งของการนั่งสมาธิหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่รู้นะอันนี้นั่งคิด
คือพอพอพอรู้ลมหายใจเข้าออกมันก็ลืมเรื่องภายนอกอะไรหมดเลยที่คือไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องอะไรภายนอกเลย
อ่าใช่ ใช่ใช่
เหลือแต่ มาอยู่กับตัวเองที่รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวเนาะ
อยู่กับตัวเอง ค่ะค่ะ
ออกมาโฟกัส หรือเขาเรียกอะไรนะ concentrate เหรอ concentrate ใช่ไหม concentrate อยู่กับลมหายใจเข้าออกใช่ป่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
มา concentrate ใช่ไหม concentrate อยู่เฉพาะลมหายใจเข้าออกใช่ไหม เอออ่าอ่าแล้วไง
<laughs> ถูกต้อง
อ่า
อ่า
แล้วพอ concentrate กับลมหายใจเข้าออกอย่าต่อเนื่องนั้นเป็นยังไงมันเกิดยังไง
เรา เรา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรา มันเหมือนมามาเจอเจอให้เจอมาเจอใคร เจอแล้วรู้สึกเหมือน connect อะไรบางอย่าง
ก็เลยนะ connect อะไรนะ
ทำไม <laughs> เหมือน
เจออะไรที่ connect connect
เออไปเหมือนมา
มันเป็นไงตรงนี้ตรงนี้ไฮไลท์มากเลยช่วยพูดละเอียดหน่อยดิเจ๊พูดละเอียดหน่อยดิอะไรเจออะไรที่ connect connect มันเป็นยังไงในอ่ะพูดละเอียดหน่อยดิ
อย่า คิดอยู่
พอรู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แล้วลมหายใจเข้าออกหายไปไหม
ใช่
รู้จนลมหายใจเข้าออกมาละเอียดก็ละเอียดขึ้นจนจับจับความรู้สึกของลมหายใจเข้าออกไม่ได้เลยไหม
ใช่ ไม่
มันกายเบาใจเบาจนกระทั่งลมหายใจเข้าออกเหมือนไม่มีเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันเพลินตอนนั้นคือมันปล่อยทุกอย่างแล้วอยู่ดีก็แบบไม่มามาเหมือนมาเจออะไรข้างในแล้วมันรู้สึกว่ามันสวยงามมากไม่รู้อะไร
เหมือนเจออะไรข้างในที่สวยงามเบิกบาน
ใช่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 แล้วก็มันทำให้ น้ำตาไหลออกมา
เออเกิดไม่เกิดมันอิ่มเอิบมาจากข้างในน้ำตาไหล
ค่ะ ใช่
แต่ตอนที่มันก่อนจะอิ่มเอิบออกมาจากข้างในน้ำตาไหลเนี่ยตรงเนี้ยคือรอยต่อที่สำคัญ คือที่เขาบอกว่ามันไป connect connect อะไรข้างในเนี่ยมันเหมือนเจออะไรเจออะไรสิ่งที่เหมือนกับเจออะไรสิ่งที่
ใช่ใช่เหมือนเจออะไร
เหมือนเจออะไร
แล้วเราเราไม่
เออช่วยอธิบายหน่อยตรงนี้
อธิบาย พยายาม
connect connect มันเหมือนไปเจออะไรสิ่งที่
<laughs> มันของติด
แล้วมันเพราะไอ้ตัวนั้นเป็นผลไงเป็นผลมันเป็นผลแล้วไงเป็นผลที่มันก็เลยแบบเหมือนอะไรมันเป็นดอกบัวบานออกมาจากข้างในเนาะน้ำตาไหล
ใช่ใช่
มันไอ้ตอนที่มันไปเจออะไร connect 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 อะไรเนี่ยมันไปเจออะไรอย่างไง นึกทบทวนดิ
เฮ้ยไอ้ต้นไม่รู้อ่ะมันมันเจอ
เจออะไร
มันเจอ มันเจอใครอีกคนนึง
เหมือนเจอใครคนหนึ่งที่เราตามหามานานเหรอ
อ่าใช่ ใช่ใช่
เออเออมันเจอ
ใช่บอกนี่เองอะไรอย่างเงี้ย
เออรู้ลมหายใจก็ละเอียดละเอียดก็ไปจนกระทั่งไปเจอมัน connect อะไรทุกอย่างไปเจอ
อ่า แต่มันเหมือนเหมือนคุยกับตัวเองด้วยนะ
นะ เออ
แบบ
คุย คุยกับตัวเอง
ใช่ใช่มันเหมือนตอนที่เจอกัน
เออ connect ข้างในแล้วคุยกัน
<laughs> จริงๆใช่ค่ะ
ตามหามานาน เออมันข้างในเลยเกิดเหมือนดอกบัวบานบานออกจากข้างใน
ใช่ มันเหมือนทักทายกัน <laughs> จริงๆไม่รู้จะอธิบายอะไรเขิน
เหมือนอะไรนะ เหมือนทักทายกันกับสิ่งนั้น
เหมือนทักทายจริง
สภาวะนั้นเออแล้วไงต่อแล้วตรงนี้มันดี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 มันดี แล้วไงต่อไงต่อ
ๆเหมือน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 มาเจออีกคนนึง ที่เหมือนเป็นตัวเราเลยอ่ะมันเหมือน ไม่ไม่อธิบายไม่ถูก
เหมือนเจอตัวเราอีกตัวหนึ่งอยู่ในตัวเรานี่เหรอ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โห ไปถึงจนเจอตัวเราอีกตัวนึงในตัวเราเลย
มีความรู้สึกเหมือน
แล้วก็ ไปคอนเน็กกับตัวเราที่อยู่ในตัวเรานี่เนาะ
ใช่
แล้วไปพูดกับตัวเราที่อยู่ในตัวเรานี่โอ้โห
ใช่มันทักทายกัน
สุดยอดเลยนะเนี่ย
มันไม่ได้ มันอยู่มันมันเขาอยู่กันมานานแต่เราไม่ได้ไปอาจจะเอออาจจะไม่ได้นึกถึงไม่ได้สนใจไม่ได้เห็น ค่ะ
เหมือนเขาอยู่กับเรามานานมากเลยแต่เราไม่เคยเจอเขา
แต่มาเจอแล้วก็ทักทายกัน ใช่ใช่ใช่ แล้วจำได้ว่าแบบยังบอกเลยฉัน I love you อะไร I love you เออ
แล้วไงต่อ
เออ
เหมือนเหมือน
ก็พอคุยกัน มันจะพูดของเขาเองอ่ะเขาจะ I love you นะว่าเกตขอโทษนะคะแบบภาษาอังกฤษ เออ
ถูกเขา
ใช่ใช่ใช่พูดกัน
ก็คือพูดกับตัวเราเลยนะ
ฮัลโหลเหมือนทักทายด้วย
พูดกับตัวนายทักทายกัน
ฮัลโหล ใช่ทักทายแบบว่าฮัลโหลจำได้เลยนะแบบว่าให้เดี๋ยวคิดในใจเหมือนเหมือนเจอเพื่อนเหมือนเพื่อนเจอเพื่อนซีเลยอ่ะ
ว่า I love I love you นะบอกสิ
เออ แล้วก็ love you ใช่ love you love you นะแล้วเวลา
เออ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 
เวลาเราไปนั่งกลับไปอีกคลาสหนึ่งวันนั้นก็ตกใจเพราะว่าครั้งแรกค่ะครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกก็เลยตกใจตกใจเหมือนกันเนาะ
เออ
เออตกใจมาก แล้วก็ก็เลยแอบงงแล้วก็แล้วก็แบบเหมือนอายด้วยเพราะว่าแบบ แต่ว่ามันคุยคุยกับอยู่ตัวเองอย่างเงี้ย
น้ำตาไหลอาย
น
เออเออั่แล้วไงแล้วไง
นนะคะน้ำ น้ำ
เพื่อนน้องบุญน้ำตาไหลอ่ะว่าไง
อ่า อ่าน้ำน้ำตาไหลค่ะแล้วก็ ก็ก็เขินเนาะเขินเนาะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเจอคน นึกออกไหมเวลาเราบางทีเราเจอคนที่เหมือนเหมือนมันคลิกกันอ่ะก็เลยอยากเจอเขาอีกอะ
เออเออ
<laughs> พอหมดคลาสนึงก็กลับไปแต่พอกลับมาอีกคลาสนึงเราก็แบบพยายามอยาก อยากไปพอพอโยคะอะไรเสร็จมันจะมีตบท้ายด้วยการนั่งอย่างเงี้ยเราก็อยากเอ๊ะเหมือนเรียกอยากเรียกเขาขึ้นมาอีก อ่าประมาณนั้นก็อยากเจอเขาอีก
แล้วเป็นไงพอ เราเรียกขึ้นมาได้เรื่อยๆไหม
เราเรียกขึ้นมาด้วย
เป็นอัตโนมัติเลยไหม
บางครั้งค่ะ
เรียกเขาขึ้นกลับมาได้ด้วย
บางครั้งบ้างค่ะบางครั้ง
พอเรียกขึ้นมาคุยบ่อยๆแล้วเป็นไง
บางทีก็ได้
มาคอนเนคกันบ่อยๆกับตัวใน
ก็มีความสุขดี
มีความสุขเออมีความสุขแล้วยังไงต่อ
<laughs> มีความสุข
แล้วตัวนั้นหายไปไหม
ไม่
พอมีความสุขแล้วตัวนั้นหายไปไหม
ไม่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 ค่อยไม่ค่อยหายแล้วค่ะเริ่มเริ่มเหมือน
ชัดขึ้น
ใช่ เหมือนเขาอยู่กับเรามากขึ้น
เออเออเออ
ค่ะค่ะ
โอ้โห
ประมาณนั้น
เออเออแล้วไงต่อไงต่อ มันดีมันดี
มาเดียวค่ะ
มันดีเอาจริงๆมันดี
<laughs> จริงเหรอคะ
ชอบฟัง ว่าไงต่อ
<laughs> เออ ก็นั่นค่ะก็เลยพยายาม เหมือนได้ค้นพบตัวเองเนาะเออ
ก็ไอตัวนี้ไฮไลท์นะพูดพูดเนี่ยเป็นไงนะ
แล้วเหรอเหรอเป็นอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้บนบนพูดไปยังไงนะ
ไม่บางทีมันก็เลยทำให้เราคิดอะไรหลายๆอย่างว่าแบบเออจริงๆความสุขมันก็คงอยู่ข้างในเราเนี่ยเนาะอาจจะการที่เราแบบ ไม่เรามันก็เลยทำให้เราคิดคิดหลายอย่างเออว่ายังไง ตอนตอนโตหรือตอนตอนเรา เขาเรียกว่าอะไรนะตอนเราถูกเลี้ยงดูมาเราอาจจะอาจจะไม่ได้ มองข้างในเราเท่าไหร่เรามัวแต่
เราจะบอกแต่ข้างนอกมองไปข้างนอกเนาะเราไม่เคยบอกข้างใน
มอง นอก หรือพยายามมองทำในสิ่งต่างๆให้คนอื่น อะไรอะ
มีความสุข
มีความสุข
เออ
อ่าเราไม่ได้มามองกลับ
เรามัวแต่เพื่อทำปรารถนาทำทุกอย่างให้ให้คนอื่นมีความสุข
ค่ะเพื่อเรา ค่ะ ใช่ค่ะก็เลย
พอเรามีความทุกข์เลยหันกลับมามองดูตัวเอง
ก็เลยดู ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเหมือนไปเติมน้ำให้คนอื่น
อืม
ตลอดเวลาแต่แต่เราก็มานั่งคิดแต่ถ้าเราเติมน้ำให้คนอื่นตลอดเวลาเราก็แห้ง
น้ำเราก็แห้งไปหมด
น้ำเราก็แห้งทำไมเราไม่เติมไม่ผิดเราก็ต้องบอกว่าไม่ผิดเพราะบางทีเราอาจจะถูกสอนมาหรืออะไรเราคิดว่าการเห็นแก่ตัวมันมันผิด มันไม่ดีแต่ว่าเราคิดว่าการที่เราเติมเราเราควรจะต้องมามองตัวเราเองก่อนและเติมน้ำของเราให้เต็มก่อนที่เราน้ำมันจะล้นไปให้คนอื่นได้ อันนี้คือเรา
อืมเออคิดคิดใหม่เลยคิดใหม่เนาะ
คิดใหม่ค่ะ
ที่ตีเราคิดว่าเราเราเห็นแก่ตัวถ้าเราเติมให้เราอ๋อ พอเรามีความทุกข์ เราก็เลยอ๋อเราต้องเติมน้ำให้เราเออ
ค่ะใช่
เรามีความสุขแล้วน้ำถึงจะล้นไปให้คนอื่นมีความสุขได้ใช่ไหม
ไม่ก็จะได้ ค่ะ ใช่
เออนี่ก็เปลี่ยนความคิดใหม่ถูกต้องแล้วไงต่อแล้วไงต่อชอบฟังชอบฟัง
จริงค่ะ
เรื่องให้อีกให้อีก ดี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 
ก็เพิ่งเพิ่งมาถึงบางอ้อนี่แหละ หลวงตา ก็เลยมีความรู้สึกว่า
เออแล้วไงแล้วไงต่อ
อ๋อนี่นี่นี่ที่เราที่เรา
แล้วตัวตัวยังสนใจตัวนั้นเนี่ยตัวที่ไปคอนเน็กมันหามานาน
อ่านั่นน่ะสิ
เมื่อเรามีความทุกข์เลยมองมองดูตัวเองเลยเจอว่าเนี่ยอ้าวมันเป็นใน
อืม
มันเหมือนกับคนเนี้ยมันอยู่กับเรามานานแต่เราไม่เคยเห็น
ใช่ใช่
เราไม่เคยพบเขาเพราะเรามองแต่มองมองแต่คนอื่น
ไม่เคยสนใจมองข้ามอ่าใช่
เรามอง เรามองข้ามไปหมดเนาะ
มองไปแบบมองข้างนอกอย่างเดียว
เออ เลยพอเรา
ค่ะ
เจอตัวเราเอง แท้จริงแล้วอ๋อ เราก็เลยเหมือนเจอมันอยู่กันมานานไม่เคยเจอพอมาเห็นแล้วมันก็
สวยงาม ใช่
ดีใจปลาบปลื้มใจเหมือนคนที่ไม่เคยเจอกันมานานมาก
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แล้วไงต่อคนนั้นน่ะ
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้เหมือน เหมือนเริ่ม กำลังเหมือนเชื่อมต่อติดแต่ว่าเหมือนเหมือนเรียนรู้กันอยู่
เชื่อมต่อ
ค่ะ ค่ะเหมือนเหมือน
กับกับคน คนนั้นเลยยังไง
ค่ะ ใช่เหมือนกำลังเรียนรู้กันอยู่อะค่ะ
คนเน็กกัน เรียนรู้ซึ่งกันและกันเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันกับกับกับคนในคนในใจเรา
อ่าอ่าอ่าเรียนรู้ค่ะค่ะ ใช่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  ค่ะเหมือนเหมือนมีคน
อืม เรียนรู้แล้วเป็นยังไง คนพอไม่เคยเจอกันมานานตอนแรกก็ปลาบปลื้ม มันก็เหมือนคนที่ อะไรล่ะ เราเป็นสาวนะก็เจอหนุ่มปิ้งเหมือนกับโอ้มันปิ้งเลยแล้วก็ไปตอนปิ้งใหม่ๆเนี่ยมันก็ลืมทุกอย่างเลย
เออนั่นแหละเหมือนอย่างนั้นเลยอ่ะ อ่า
เออแต่นี่เป็นคนในใจเราที่เราเหมือนอยู่กันมานานแต่เราไม่เคยเจอเมื่อมันก็คล้ายๆกับเราเจอหนุ่มไงเจอหนุ่มหนุ่มข้างนอกเราไม่เคยเจอพอเจอแล้วก็ปิ้งไม่ เราก็เลยโอ้อยากได้รู้ อยู่ด้วยกันแล้วก็เรียนรู้นิสัยกันไปเรื่อยๆเออแล้วเป็นยังไง
อยากเจอใช่ ก็ยังเรียนรู้อยู่ค่ะ
เออยังอยู่ระหว่างเรียนรู้ยังข้าวใหม่ปลามันอยู่ ยังข้าวใหม่ปลามัน อ่าเรียนรู้เดี๋ยวจะรู้เองแน่ เรียนรู้ไปเถอะเดี๋ยวก็จะเรียนเพราะว่ามันพวกปิ้งกันไง แล้วอยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็จะข้าวใหม่ปลามันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้สึกเดี๋ยวจะรู้สึก
แล้วรู้สึก ยังยังเรียนรู้อยู่ค่ะ
เรียนรู้ให้มากๆนะอยู่ด้วยกันอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ใหญ่เขาหายไป
อ่า
อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเหมือนกับสามีภรรยากันนั่นแหละ
อ่า
พอเรียนตอนเจอกันใหม่ๆปิ้งเป็นแฟนกันก็อยู่ไปพอเป็นสามีภรรยาแต่งงานกันไปนานๆเข้า
อืม
ตัวในอ่ะ ตัวเราตัวในที่เราไปเจอเหมือนเหมือนเราไปเจอชายหนุ่มนะตัวในอ่ะตัวในใจเราเนี่ย เราเนี่ยก็เรียนรู้เขา เรียนรู้ไปตอนเจอใหม่ๆเราโอ้โหปลาบปลื้มมันอยู่กับเรามานานเราไม่เคยเห็นตัวนี้เลยเราเรามองแต่คนอื่น มองออกไปข้างนอกเราทำให้อะไรดูดูดีเป็นคอมพิสหมดอยากให้ทุกคนดูดี อยากให้มองเราเป็นคนดี
อืม อืม
ให้เราดูดีในสายตาคนอื่นเนาะ
อ่าใช่
เราก็เลยเหมือนเอาน้ำในแก้วเราไปเติมให้แต่คนอื่น
อ่า
แต่เราไม่เคยเติมน้ำในแก้วเราก็เลยแห้งผากอืม ตอนนี้เราพอมีความทุกข์เนาะ มีความทุกข์มาก ต้องขอบคุณ ขอบคุณสามีจริงๆนะเนี่ย สามีตัวจริงอะขอบคุณสามีตัวจริงที่เลิกกันไปแล้วเนาะพูดได้เนาะตัวนี้เนาะ
พูดได้
เออสามีสามีจริงๆที่ได้เลิกกันไปแล้ว
อะไร เออเออเออ
เนี่ย คือมันก็เหมือนกันนะหลวงตาได้เปรียบเทียบมาว่า พอเราเรียนรู้ที่สุดแล้วเนี่ย มันก็เหมือนชายหนุ่มเหมือนอดีตสามีเรานั่นแหละ
อืม
แล้วเราก็ปิ้งปิ้งก็เป็นแฟนกันแล้วก็แต่งงานกันอยู่ด้วยกันจนมีลูก สุดท้ายก็ ก็เลยเรียนรู้กันแล้วว่า
อืม
สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ นั่นแหละไอ้ตัวในเราเนี่ยแหละที่เราไม่เคยเจอมันมันอยู่กับเรามานานหลายภพชาติเป็นอสงไขยเป็นกัป เราไม่เคยเจอมันเลยว่าในตัวเราเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่ง เราเลยเจอครั้งใหม่ก็ปลาบปลื้มเจอใหม่ๆเหมือนเจอแฟนเลย
อืม
ปิ้งแฟนแล้วตอนนี้เราบอกโอ้โหเราก็อยากจะเรียกเขามาเจอบ่อยๆแล้วเราดีใจปลาบปลื้มเป็นปิติอิ่มเอิบสุขใจมากที่ได้เจอเขาว่ามันคนนี้ในตัวเราในใจเราเนี่ยมันมันมีอีกตัวหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมันอยู่กับเรามานานแสนนาน เนี่ย เราก็อยู่ระหว่างการเรียนรู้เรียนรู้ไปเถอะอันนี้เรียนรู้เพราะว่าเจอแล้วยังปลาบปลื้มอยู่ ต่อไปมันก็จะเหมือน อดีตสามีเรานั่นแหละ ขอให้เรียนรู้เขาให้เต็มที่เลยและอยู่กับเขานั่นแหละอย่าไป
โอเค ได้
อย่าอยู่กับเขาไปเนี่ยแล้วที่สุดเมื่อไหร่เนี่ย
ยังเรียนรู้อยู่
ที่เรียนรู้สัจธรรมความจริงของเขานะ ตัวในเนี่ย สุดท้ายเนี่ย เมื่อไหร่ที่มัน ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ต้อง ต้องเลิกกันเนี่ยอันนั้นเนี่ยจะพ้นทุกข์ทางใจ
อืม
จะพ้นทุกข์ แต่ตอนนี้ยังไม่พ้นทุกข์หรอกเพราะว่า เพิ่งเจอแล้วก็เรียนรู้ยังมีความสุขอยู่มันเจอแฟนใหม่ๆจะบอกทุกข์ได้ยังไง
อ่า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 ใช่ใช่
เมื่อไหร่ที่อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วจึงรู้ว่า
อืมอืม ใช่
ความ อยู่ด้วยกันไม่ได้ทุกข์ตอนอยู่ด้วยกันทุกข์แสนสาหัสพอเลิกกันแล้วก็
อืม
ตอนก่อนก่อนจะเลิกตัดใจได้ก็ทุกข์แสนสาหัสพอเลิกแล้วก็หมดไป
อืม
ความพ้นทุกข์ทางใจก็เกิดขึ้นตอน ตอนเลิกกับตัวไหน ตอนนี้พบกับตัวไหนยังเป็นสุขอยู่
อืม อื
เรียนรู้ไปนะ
ค่ะ
เรียนรู้ตัวในนั่นแหละ
เดี๋ยวจะมาเรียนปรึกษา
ให้เจอเขาบ่อยๆเออแล้วมาเล่าเล่าให้ตาฟังหน่อยว่าตัวในเขาแสดงพยศยังไงบ้างมาคอยเล่าให้ตาฟังบ่อยๆนะ
ตาเยอะเรื่อยๆค่ะ กำลัง กำลังศึกษากันอยู่ ใช่ค่ะ
เออว่าตัวในเขาแสดงความมันเป็นยังไงดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
พยศหรือหรือดีมากหรือเอาใจเรามากเลยหรือว่ายังไง เออคอยมาบอกตาบ่อยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวมารายงานต่อ
เออ สาธุ
<laughs> สาธุค่ะ